เออนี่มะระสุกเนาะ
ก็
นี่ไว้เทศพันธุ์เนาะครับอันนี้ นี่ครับ
เอาลูก
โอ้โหนี่มันเป็นสีเล่นครับ บัดทีนี้เฮาเอาเม็ดมันจังไดเอาไปตากแห้งบ่
แกะออกมามันจะเป็นเม็ดข้างใน
เอา โอ
เอาไปตาก้แดด
ครับ
บ่ทันได้เป็นห้องน้ำหรอกเฮ็ดแทงน้ำซื่อๆบัดนี้
ครับ
มันว่าง
โอ้นี่เป็นห้องน้ำแบบนี้เลย
ก็เลยคิด
อืม
มาดีกว่ามันอยู่ซื่อๆ
ครับเฮาก็ต่อกรองน้ำออกมาแบบนี้เลยเนาะครับเนาะ
ครับ
อ๋อกรองน้ำต่อแบบนี้เลย
ตะกอน
นี่ครับเป็นห้องน้ำเนาะครับเนาะใช้งบหลายปานใดครับซื้อแท่งนี่เฮ็ดนี่
หมดประมาณ3,000กว่าแหละทั้งห้องน้ำนำ
อา ปลอดสารพิษเนาะครับเนาะ
ปลอดสาร 100% เลยครับ
ครับกินให้เพิ่นเบิ่งหน่อยครับนี่ปลอดสารเลย
กินให้เบิ่งเลย
นี่คือปลอดสารแท้ๆเลยเนาะครับเนาะ
ครับ
โอ้ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมพบกับทัสไทยบ้านครับผมวันนี้ผมเช็คอินอยู่บ้านตะนบครับผมตำบลทุ่งกุลาอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับ กับมื้อนี้พามาเบิ่งเกษตรผสมผสานนะครับของพี่รุ่นนะครับผม เดี๋ยวสิพาไปพบไปพ้อกับเจ้าของ สวนเพิ่นครับว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังแหน่นะครับไปทำความรู้จักกับเพิ่นเลยครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อ จำรูญสืบสวน ชื่อเล่นว่าชื่อว่ารูน
ครับ
อยู่บ้านตะนบครับอายุ47ปี
อายุ47ปี
ครับ
พื้นที่อยู่นี่พื้นที่หลายปานใดครับ
ประมาณไร่กว่าครับ
ไร่กว่า
ครับ อยู่นี่ก็มี ปลูกผักปลูก ทุกอย่างแหละครับปลูกกล้วยปลูกหยัง
ครับ
แล้วก็เลี้ยงหมูเลี้ยงกบเลี้ยงปลา
อืมเกษตรผสมผสานเลย
ครับ เกษตรผสมผสาน
ครับแล้วบ่ออยู่นี่เด้อครับพี่รุ่นอันนี้นี่เป็นบ่อปลาอิหยังครับ
โอ้อันนี้เป็นบ่อปลา บ่ทันได้เอาปลาลงปล่อยเลี้ยงให้มันเต็มให้มันโตก่อน
อนุบาลก่อนแม่นบ่
อนุบาลก่อนครับ
โอ้มันเป็นปลาอิหยังครับเฮาอนุบาลไว้
เป็นปลานิลกับ
ปลานิล
ปลาทับทิม
โอ้ปลานิลกับปลาทับทิม
ปลาตะเพียน สามอย่าง
ครับก็คืออันนี้ยังบ่ทันได้ปล่อยเนาะ
อันนี้บ่ทันได้ปล่อยครับอนุบาลไว้ก่อน
ครับอนุบาลไว้ก่อน ครับ
เดี๋ยวหมดหน้าฝนนี่ก็ปล่อยแหละ
ครับ
ตอนยามมันขึ้น
อืม ด้านหลังนี่ครับแม่นอิหยังครับคือมีแท็งน้ำอยู่ข้างบนครับนี่
โอ้อันนี้มันเป็น แทงน้ำเอาไว้ถ้าปลูกผัก ปลูกหยังครับ
ครับ
แต่ก่อนก็ยกตักน้ำมาหดมัน ใส่แบบนี้มันบ่ต้องตัก
อืม
ก็เปิดก๊อกหดเลย
ข้างล่างนี่ครับเป็นหยังนั่น
อ๋อ
แท่งปูน
ห้องน้ำครับ
โอ้ห้องน้ำใส่ภาพไปเบิ่งครับมันเป็นจังไดห้องน้ำ <laughs> มันคือเป็นแปลกๆคือจัง ห้องน้ำอยู่ทางล่างแต่ว่าแท็งน้ำเข้าไปทางข้างบนบ่ครับ
โอ้
โอ้ เป็นแบบนี้เลย
แต่ก่อน บ่ทันได้เป็นห้องน้ำหรอกเฮ็ดแทงน้ำซื่อๆบัดนี้
ครับ
มันว่าง
โอ้นี่เป็นห้องน้ำแบบนี้เลย
ก็เลยคิด
อืม
มาดีกว่ามันอยู่ซื่อ
ครับเฮาก็ต่อกรองน้ำออกมาแบบนี้เลยเนาะครับเนาะ
ๆครับ
โอ้กรองน้ำต่อแบบนี้เลย
ตะกอน
ครับ อ๋อใส่เสา เสาสี่เสา
เสาสี่เสา
ความสูงเท่าไหร่ครับเสานี่2 เมตร
ประมาณ
ได้บ่
2 เมตร เมตร2 เมตรละครับ
ประมาณ2 เมตร
อืม
นี่ครับเป็นห้องน้ำนะครับเนาะ โอ้ต่อแบบนี้เลย เฮ็ดเล็กขึ้นไปใส่งบหลายไปเลยครับซื้อแท่งนี่เฮ็ดนี่ระบบน้ำนี่
โอ้ไออันนี้ก็ประมาณ3,000กว่าแหละทั้งห้องน้ำนำ
เครื่องห้องน้ำน้ำ3,000กว่าเพราะว่าเฮาเฮ็ดเองบ่ครับ
ครับ เฮ็ดเองบ่ได้
บ่ได้จ้างเลย
จ้าง บ่ได้จ้างเฮ็ดเองหมด้
โอ ครับ
ครับ
ทางด้านนี้ด้วยครับเป็นอหย่างเป็นปลูกบักเขือบ่ครับ
โอ้อันนี้ปลูกบักเขือปลูกพริก
ครับ
ปลูกมะระ บักถั่ว
พริกเป็นพริกอหย่างครับนี่
อันนี้ก็พริก ขี้หนูธรรมดาเลยครับ
อ๋อปลูกเป็นแถวยาวเลย
อืม
ครับ อันนี้ก็จะเป็นบักทั่วทั่วขายมั้งครับนี่
อันนี้ถั่วขาง
ปลูกกินเองหรือปลูกขายครับ
โอ้ปลูกกินเองครับ
ปลูกกินเอง
<laughs>
โอ้
คือว่าเราบ่ได้ใส่อันยาฆ่าแมลงใส่หยังนะปลูกแบบอินทรีย์
ครับโอ้นี่ทั่วเนาะ
ครับ
ทั่วกำลังเป็นหน่วย
ไผก็ว่า ปลูกถั่วเนี่ยบ่ฉีดยาเนี่ยบ่ได้กินหรอกแต่ว่าผมปลูกได้กิน
เพราะว่าเฮา
ใส่น้ำหมักใส่น้ำหมักไล่แมลงเอา
ฝุ่น ใส่น้ำหมักชีวภาพบ่ครับ
ครับ
อ๋อน้ำหมักชีวภาพเฮาเฮ็ดเองบ่ครับ
เฮ็ดเองครับหมักเอง
หมักเองเลย
ครับ
ครับนี่ครับ
เราบ่ต้องไปซื้อเอาเงินไปซื้อยาฆ่าแมลงนำเสียดาย
ครับ เฮ็ดข้างให้เขาเอง
เฮ็ดข้างเอง
ก็ใส่ไม้
เฮ็ดแบบธรรมชาติ <laughs> บ่ต้องไปมัน
โอ้ธรรมชาติเลยเนาะครับเนาะ โอ้เป็นหน่วยเลย
ครับ
เนี่ยเป็นหน่วยพอดีเนาะ นี่
แต่ก่อนหน่วยหลายอยู่บัดนี้มันมาช่วงนั้น ใบมันหลายโพด
ครับ
มันบ่ออกดอก บัดนี้เด็ดใบออกบัดดอกมาแต่ไสบ่
ครับ
หลายเลยเต็มเลยบัดนี้
ท่านผู้ชมบอกว่า ย่านบ่เสียมากินให้เพิ่นเบิ่งแหน่เด็ดกินให้เพิ่นเบิ่งแหน่ครับนี่
โอ้
เด็ดกินให้เพิ่นเบิ่งแหน่เพิ่นสิว่าบ่เสียนี่เด็ด
บ่เชื่อ
เด็ดจากนี่เลย
นี่เลยครับ
ปลอดสารพิษเนาะครับเนาะ
ปลอดสาร100%เลยครับ
ครับกินให้เพิ่นเบิ่งแหน่ครับนี่ปลอดสารเลย
กินในเบิ่งเลย
นี่คือปลอดสารแท้ๆเลยเนาะครับเนาะ
ครับ
โอ้ แต่บ่มีแมงเด้เนาะ
มันมีแบบช่วงๆนี่
ครับ
ทางนี้ อะไรมีแมงเขาก็ปล่อยมันไป บ่ต้องไปเสียดายมันหรอก
ครับ
มองใดได้ก็ได้มองใดบ่ได้ก็บ่ได้
โอ้นี่เป็นพริกเพิ่น โอ้บ่พริกดกเลยเนาะครับเนาะนี่เนาะ เออเพิ่นเอาบักพริกดกครับ นี่ อันนี้ก็เป็นมะเขือ อันนี้มะเขือเทศบ่ครับ
นี่มะเขือเทศ
อ๋อนี่มะเขือเทศ หน่วยเต็มเลยเนาะกำลังเป็นหน่วยเนาะ
ครับ
นี่มะเขือเทศเต็มเลยครับดกเลยครับ
มะเขือเทศก็งาม
ครับ
งามโพดงามแต่ใบ
แล้วก็มีมะระพร้อม
ครับมะระ
โอ้นี่มะระเนาะ
มะระกับ
อันนี้มะระยังมะระจีนบ่
มะระจีน
โอ้เป็นหน่วยเลย
มันกำลังเด็ดไปหมดแล้วเหลือส่ำนี้แล้ว
ครับ นี่นะครับมะระจีนเนาะ อันนี้ก็เฮ็ดปลูกกินเองเนาะครับมะระนี่
ครับปลูกกินเอง
ครับ
เอาไป
โอ้นี่
ใส่ร้านก๋วยเตี๋ยวนำ
อ๋อนี่ครับให้เบิ่งนะครับ
ให้ลูกค้าได้กิน
นะ โอ้หน่วยใหญ่ตัวนี้ ผมเห็นก็จังมันสุกพร้อมแม่นบ่ครับมะระ
ครับ
เอ้า
สุกที่ว่าสุกเอาไว้แต่เฮ็ดแนว
เฮ็ดแนวคล้ายๆว่าเอาไปขยายพันธุ์บ่ครับ
ไปขยายปีหน้าปลูกใหม่
โอ้ใส่เมล็ดเพาะเล่นบ่
ครับ
โอ้ อันนี้ได้ครับเป็นบ่อปลาอหย่างนี้
อันนี้บ่อปลาดุก
บ่อปลาดุก
แบบบ่ได้ขุดนะเฮ็ดแบบสระลอย
ครับ
เอาดินมาถมๆข้างๆครับ เปิดน้ำใส่
อืม ผาแยงสีดำนี่เด้อครับ
อันนี้เลี้ยงกบครับ
เลี้ยงกบ โอ้นี่เพิ่นปลูกไอ้ พวกไม้ยืนต้นพวกปลูกมะนาวกับพร้อม
กบก็เลี้ยงแบบธรรมชาติล่ะ
ครับ นี่เป็นเลี้ยงกบแบบธรรมชาติเลย
ให้ หัวอาหารตอนมันยังน้อยอยู่บัดนี้ก็ ช่วงนี้เซาให้แล้ว
มันมาได้จักมื้อแล้วครับกบนี่อยู่นี่
ให้กินปลา ประมาณ2 เดือน
2 เดือนแล้ว
ครับ
อืมพุ่นน่ะกบเขา แบบว่าเฮาก็ใส่ผักตบ ปลูกเขาพร้อมเนาะ
ครับปลูกเขาแบบให้
กบขายจังไดครับอยู่นี่
มันอยู่แบบธรรมชาติ ขายโลละ100ครับ
ขายโลละ100
ว่าสิเปิดขายมื้อโดนตานี่แหละ
โอ้โดนตาของเขมรเฮาเนาะ
ของเขมร
วันที่เท่าไหร่ครับโดนตาเขมรเฮา
วันที่12
โอ้
ตุลา
ครับกบ
ปลาดุกโลละ50
ปลาดุกโลละ50นี่เป็นบ่อปลาดุกทั้งเบิดเลยบ่ครับ
นี่ปลาดุก
โอ้จักตัวครับอยู่นี่บ่อนี่
ประมาณ400โตครับ
400ตัว
ครับ โอ้
เฮาให้ จักคาบครับนี่หัวอาหาร
ให้คาบเดียว
คาบเดียวเลย
ตอนแลงครับ
โอ้ นี่ก็
ช่วงนี้บ่ค่อยได้ให้
ครับ พร้อมจับขายแล้วเนาะ
เพราะว่าสิขายแล้วนะยานมันคาว
อืม
ให้แบบ เปิดไฟให้ แมลงมา
ครับ
อันนี้เขาเอิ้นว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
อ๋อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
ครับ
คือเราต้องตากแดดไว้
เอาไว้ตากแดดไว้แล้วมันสิออกแดงๆจังซี่มันเป็นแล้วนี่
คันออกแดงนี่คือเป็นแล้ว
คือเป็นแล้วอ่ะ
โอ้ออกแดงคือเป็นแล้วเนาะ
ออกแดงคือเป็นแล้ว
ครับมันมีหยังแหน่ครับส่วนผสมมัน
ส่วนผสมมันก็มีไข่มี น้ำปลาชูรส
ครับน้ำปลาผงชูรส
ครับน้ำปลาผงชูรสไข่
ใส่หลายบ่ครับ
ใส่ช้อนหนึ่งรวมกันหมดแล้วเป็นผสมกันเรียบร้อยแล้วช้อนหนึ่งต่อน้ำ
โอ้ ครับจักมื้อครับมันจังเป็นออกแดงนี่
ลิตรหนึ่งประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งคือตากแดดอาทิตย์หนึ่งเลย
ครับประมาณ
สามารถเอาผสมน้ำแล้วก็หดได้เลยแบบ
อาทิตย์หนึ่งมันก็เริ่มเป็นเรื่อยๆใส่ได้ตลอดอ่ะ
ครับอืม
แล้วก็ผสมน้ำแล้วก็หดนี่แหละ
ครับหด
ผัก
มันก็สิสามารถซอยการเจริญเติบโตเนาะ
ครับซอย
เร่งดอกเร่งผล
เป็นจุลินทรีย์
ครับผมอันนี้มะระสุกเนาะ ในนี้ไว้เทศพันธุ์เนาะครับอันนี้
ก็
โอ้อันพันธุ์เลย นี่
เอาไว้เฮ็ดพันธุ์
ครับ นี่ครับ
เอาลูก
โอ้นี่มันเป็นสีเล่นครับ แบบที่นี้เฮาเอาเม็ดมันจังไดเอาไปตากแห้งบ่
แกะออกมามันจะเป็นเม็ดข้างใน
เอา โอ
เอาไปตาก้แดด
ครับ นี่เนาะ นี่คือเม็ดของมะระ
ครับ
ผมก็เพิ่งเคยเห็นได้นี่
ปลูกง่าย บ้านทิมสีก็ขึ้นแล้ว
ครับนี่เด้อมะระผู้ใดบ่เคยเห็นมะระสุก เอาไปขยายพันธุ์ต่อเพาะเมล็ดนะครับผมแค่ออกดอกแล้ว
ครับ
โอ้ออกดอกแล้วตัวนี้แค่
ดอกหลายโพดกินบ่ทัน
นี่ออกดอกแล้ว
อันนี้ก็ข่า
ปลูกข่าปลูกตะไคร้นะครับนี่เป็นพื้นที่เฮาก็ล้อมรั้วไว้เนาะ
ครับ
นี่เป็นหยังน้อนี่เนาะ
อันนี้
โอ้มองเป็นหมองปุ๋ยหมักบ่ครับ
ปุ๋ยหมัก หมูขี้หมูเอามาใส่ แล้วก็ใส่ผักใส่หยัง
ครับ ครับนี่ปลูกกล้วยเนาะกล้วยน้ำว้าบ่ครับ
กล้วยน้ำว้าตัวนี้
กล้วยน้ำว้า
ทั้งพุ่นกล้วยหอม
นี่กก กำลังเพิ่งปลูกนะครับนี่ อันนี้เป็นหมูหยังครับนี่
อันนี้หมู แบบทั่วไปแหละหมู
โอ้หมูเลี้ยง
เขาขายตาม
หมูขาวนี่เนาะ
หมูขาวนี่แหละ
โอ้เลี้ยงแบบนี้เลยสองตัว
ตัว
ครับ
คือว่าเราเลี้ยงคือว่า บ่ต้องไปซื้อปุ๋ยนะบ่
ครับ
มันสิเป็น เอาไว้แต่เฮ็ดปุ๋ยใส่ซุมนี่แหละซุมกล้วยซุมหยังเนี่ย
ครับ คือก็ได้
ครับ
อานิสงส์จากขี้หมูเอามาใส่พวกพืชผักเฮาเนาะ
ครับขี้หมูนี่แหละ ครับ
การเกษตรของเฮาคือก็เป็นแล้วครับโอ้ หน่วย
หอมทองกับหอมเขียวนำผสมกัน
โอ้หอมทองกับหอมเขียว
ครับ
แถวนี้เนาะ
ครับแถวนี้หมดแม่นหมด
นี่ครับ นี่ ปลูกได้โดนไปครับนี่
อันนี้ปลูกเบิ่งปีกายครับ แต่มัน
โอ้
บ่ค่อยได้ดูแลมันก็เลยบ่ใหญ่
ครับกำลังแตกกอเนาะ
กำลังมาดูแลแบบเต็มที่เพราะว่าได้น้ำได้แทงน้ำนี่แหละ
อันนี้ฝรั่งกิมจูป่ะครับ
เปิดใส่
นี่
ครับกำลัง ไรเมล็ด กำลังออกดอกเต็มเลย
ครับ
ขนาดต้นน้อยๆมันยังออกหน่วยเลยนี่
ออกหน่วยแล้ว
มันสิเอาไหวบ่นี่เบิ่งนี่ดอก
ต้องเด็ดดอกนะครับเนาะครับต้นพันธุ์แข็งแรง
ต้องเอาออก
ต้นพันธุ์แข็งแรงเขาต้องเด็ดดอกออกดอกเบิดแล้วตัวนี้
ออกดอกออกหน่วยหมด
ออกหน่วยไปแล้ว เป็นหน่วยไปแล้ว ครับ อยู่นี่เฮาใส่ไฟจังไดครับอยู่นี่
มีแต่ใส่แบตเตอรี่ครับ
อ๋อแบตเตอรี่เอา
<laughs> เอาแบตรถยนต์มาใส่
อ๋อแบตรถยนต์ใส่
ขีบใส่ปั๊มแล้วมันก็ดูดขึ้นไป
ครับอืม
บัดยามเฮาอยากรดน้ำเฮาก็เปิดก๊อกหม้องนี้
ครับ
สายยาง
อืม
หดไป
พี่รุ่นครับสำหรับผู้ที่เพิ่นสนใจอยากสิมาซื้อกบซื้อปลาของเฮาแล้วก็มาเบิ่งสวนของเฮานี่สามารถติดต่อได้เบอร์ใดครับผม
อ๋อ คันผู้ใดอยากมาซื้อกบกันซื้อปลากันอยากมาอยู่ซื้ออยู่สวนก็ อยู่หม้อง ไอ้ที่มันอยู่ใกล้อบตเนาะเยื้องอบตครับ
ครับ
แล้วก็เบอร์โทรก็มีอยู่ 0801568841
ครับ
เฟซก็มี
พิกัดกับบ้านตะนบ
พิกัดบ้านตะนบครับ
ตำบลทุ่งกุลาอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์เนาะ
ครับ
Facebook เด้ครับมีบ่ครับ
เฟซชื่อจำรูญสืบสวนครับ
ครับ
ครับ
สามารถเข้ามา โทรมาสอบถามได้เนาะ
ครับโทรมาสอบถาม
หรือทักมาทางเฟซก็ได้
ครับ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ให้มาเยี่ยมชมสวนครับพี่รุ่นครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ